คันแนมออกทางนอกมันเห็นแต่ผู้อื่น มีช่วงหนึ่งที่เราต้องแนมเบิ่งเจ้าของสำรวจเจ้าของก็คือหลับตาลง สำรวจทาง กายเราก็ใช้สายตาส่องกระจกสำรวจทางใจ เราก็ใช้การ พิจารณาทางสติทางสมาธิ เบิ่งเจ้าของ มันจังทันกันคันมันสั่นมันสองอย่างมันพอทันกัน ตาก็เห็นรูปมันก็เบิ่งไปนำ แนวเห็นใจก็เลยบ่ทันกัน สติก็เลยบ่ทันความคิดความอ่านเจ้าของ แนมบ่ค่อยเห็นเจ้าของตรวจตาเจ้าของบ่ค่อยเห็น เพราะว่าแนมไปเบิ่งแต่ผู้อื่น หันมาย้อนเบิ่งเจ้าของตรวจตาเบิ่งเจ้าของ มื้อนี้เป็นหยังแหน่มื้ออื่นเป็นหยังแหน่ มื้อวานเป็นหยังแหน่ ปรับปรุงแนวใดแหน่วะ ไล่ไปไล่มาอดีตเป็นจั่งใดมื้อนี้เป็นจั่งใดอนาคตสิเป็นจั่งใด อดีตติดศูนย์มาเดี๋ยวนี้บ่ทันได้แก้ อาทิตย์หน้าก็สิ ติดศูนย์ติดล้อไปอีกจั่งซี้ล่ะตรวจตาเบิ่งเจ้าของ มื้อวานบ่ฮู้เรื่องมื้อนี้สิฮู้เรื่องบ่ มื้ออื่นสิเป็นจั่งใด เอามาใช้กับการเรียนการสอนเรา ตรวจตาเบิ่งเจ้าของมันตรวจตา ตรวจได้แล้วก็หาวิธีแก้ไขนำ อย่าพากันเล่นกันม่วนหลาย การรักษาสิ่งรักษาของก็เบิ่งช่วยกัน อย่าไปหาเล่นหาอันหยังกันอยู่ในห้องให้หยัง เตะบอลเตะตะกร้อ สำรวจความเรียบร้อยของห้องนำเป็นตาอยู่บ่ ความสะอาดความเรียบร้อย ม.4พากันเบิ่งแหน่เพราะว่าบ้านดินมีคนไปเบิ่งหลาย อยู่ได้หลายคน เอาขยะไปถิ่มไปหยังก็พากันเบิ่ง คันบ่ถิ่มมันสะลง ตรวจ ตาเจ้าของตรวจห้องเจ้าของ แม่นไปเบิดสำรวจตรวจตาเจ้าของ มันตรวจตาเจ้าของอยู่จั่งซี้ล่ะ มันก็เป็นการพัฒนาเฮาในด้านหนึ่ง ด้านที่ดีพุ่นละ ตรวจได้หลายพัฒนาได้หลายตรวจได้น้อยพัฒนาได้น้อยคันบ่สนใจเลยก็บ่ได้พัฒนาเจ้าของ พัฒนาด้านจิตใจด้านความรู้ด้าน ความประพฤติด้านการคบหมู่คบพวกการใช้ สิ่งใช้ของเป็นการตรวจตาเจ้าของเบิดทุกอย่าง เริ่มจากตัวเจ้าของเบิดทุกอย่าง ดีก็เริ่มแต่นี่ละบ่ดีก็เริ่มแต่นี่ละ บ่ได้อยู่กับหมู่บ่ได้อยู่กับพวกบ่ได้อยู่กับครูบ่ได้อยู่กับ อาคารสถานที่หยัง ดินฟ้าอากาศก็บ่ได้มาเฮ็ดให้เฮาดีเฮาชั่วเบิด มีแต่เฮานี่ละเริ่มแต่เฮาขึ้นไปแต่เฮาเบิด เริ่มให้ดีก็ได้ดีเริ่มบ่ดีก็บ่ได้ดี ก็ได้บ่ดีคันเริ่มบ่ดีก็ได้บ่ดีคันเริ่มดีก็ได้ดี เอามาใส่ หลักการของพระพุทธศาสนา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีก็คือเหตุผลก็คือได้ดี ทำชั่วเป็นเหตุ เกิดผลคือได้ชั่ว พุทธศาสนาสอนง่ายๆสอนเป็นวิทยาศาสตร์สอนด้วยเหตุด้วยผล สอนง่ายๆเฮาคิดดี จิตใจเฮาก็ดีเฮาคิดบ่ดีจิตใจเฮาก็บ่ดี เบื้องต้นก็เอาศีล เป็นกรอบคันบ่รู้จักว่าดีว่าชั่วเป็นหยังบ่ให้มันล่วงละเมิดศีล ศีลแล้วก็เป็นธรรม อกุศลกรรมกุศลกรรม ตัวใดบ่เข้าใจถามครูเบิ่งกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10ของ10อย่างที่บ่ควรทำของ10อย่างที่ควรทำ พบ ทั้งเบิดก็รวมลงมาเป็นกายวาจาใจคือเก่า กุศลกรรมก็ การกระทำที่เป็นฝ่ายกุศลหรือฝ่ายดี เพราะมัน อกุศลกรรมอกุศลก็แปลว่าฝ่ายบ่ดีอัน อะแปลว่าไม่ ศึกษาเบิ่งเอาไปใส่เบิ่ง ไปประยุกต์ใส่ในชีวิตเจ้าของ ตรวจตาเจ้าของแล้วโอ้มันมาทางอกุศลเลย ทางบ่ดีทางชั่ว ก็ปรับปรุงใหม่ ให้มันเข้าในทางมันอยู่ใน รู้ในทางการตั้งใจเรียนการบ่ตั้งใจเรียน เป็นไปเบิด เป็นธรรมะไปเบิดเป็นพุทธศาสนาไปเบิดเป็นหลักธรรมไปเบิด บ่ดีก็ชั่วเท่านั้นละบ่มี กลางๆมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดบ่ดี เฮาก็ได้ บ่ดีมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีมันบ่ขึ้นพร้อมกันดอกเฮ็ดลงไปเทื่อหนึ่งได้ทั้งดีทั้งบ่ดี งานสิ่งหนึ่งตอบได้อย่างหนึ่ง มาโรงเรียน มาเรียนหนังสือก็ให้มันมาอย่างเดียวได้อย่างเดียว อย่าให้มันได้อย่างเล่นไปนำให้มันได้อย่างดีไปเลย มีแต่ความตั้งใจเท่านั้นละ ตั้งใจดี ก็เฮ็ดออกมาดี ผลิตผลออกมาดี การแสดงกิริยาอาการทางกายทางวาจาก็ดีไปนำ คันจิตใจบ่ดี คิดบ่ดี มันก็ออกมาบ่ดี บ่อยากเล่น บ่อยากเรียน เขาพาเล่นก็บ่อยากเล่น แนวเขาให้เล่น บ่อยากไปเล่นแนวอื่น เขาพาเรียนก็บ่อยากเรียน อยากไปเล่นแนวอื่น แนวมัก ไปตามอำนาจของใจที่คิดบ่ดี พากันเริ่มให้มันดี จั่งว่าพาเริ่มให้มันดีแต่เช้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกสุดๆ หายใจเข้าหายใจออก ระลึกถึงพุทโธ พุทโธเป็นสัญลักษณ์ของความดี พระพุทธเจ้าเฮ็ดด้วยความเสียสละ ความดีนำมาสั่งสอนโลกจั่งซี้ เฮาก็ระลึกเอา มีพระ มีวัด มีศาสนาอยู่นำบ้านหลายๆ เพื่อสิเป็นเครื่องเตือนใจให้ทำดีแต่ละมื้อ เห็นปุ๊บก็ให้คิดว่าดี สิได้เฮ็ดดีมื้อนี้ ยามมื้อเช้าเห็นพระไปบิณฑบาตก็เป็นสัญลักษณ์ของความดี เฮาก็พากันเฮ็ดดีมื้อนี้ มื้ออื่นก็จั่งค่อยว่ากัน มื้อนี้เฮ็ดให้มันดีซะก่อน เอา เข้าห้องบัดเนี่ย